วันไหนเข้าฉากกับพี่ออฟมั่งพี่จะไปดูพี่ออฟ เออพี่จะไปดูพี่ออฟ
หนูเองขับตลอดเลยแล้วกัน จะได้มา
อยากเจอพี่ออฟ
โอ้พี่อะพี่รักหนูแล้วเหรอ
ไม่รักไม่ไหวแล้วมั้ง
รักแต่พี่ Mac เรา
รัก
ใช่สิหนูคนเก่า
พี่แพ้ผู้ชาย
เน่าเลย เน่า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไหนทำด้วยพี่ต่ายขอด้วยขอท่าด้วย
หน้าด้วยอะไรจุ๊จุ๊ แต่ว่าพี่เขาพี่สุรเดชยังไม่รู้เรื่อง
จริงเหรอ
อะไรเห็นบอกว่าพี่มีคนฝากมา ยืนงง อะไรอ่ะโอ้ยพี่ใกล้ๆตัวนี่แหละ
เอ้ย
เราก็คิด
ยังงงอยู่ยังงงตลอดเว
ไม่ฆ่าหรอกค่ะหนูก็วิ่งหนี ถ้าฆ่าคงวิ่ง
ทำไมยัง
แล้วบอกว่า
ถ้าเขาทำตอน
หลับอยู่
แล้วชี้ไปฮะ
ถ้าเขาแกล้งหนูหนูก็เลย ต่อยกลับเลยหนูเป็นนางเอก
ถ้าแกล้งหนูอะคะ
ถ้าเขาแกล้งหนูต่อย
หนูก็วิ่งหนี
วิ่งหนีทำไมหนูต้องสู้
หนูต้องใช้มุก
ฮะ
นางเอกสู้
เด็ดเลยใช้มุกแบบเยอะๆหน่อย
หนูใช้พลังเด็กเหม่ง แต่รังสี
นี่ไง สู้เลยเตะใส่เลยแบบแกล้งเหรอ
เนี่ยฟันหล่อแล้ว
MV ออกที่หน้าเลยนะลุงบอกว่าไง
แล้ว
รักเธอดิรักเธอดิ
ดีแล้วแหละ
เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวยิงกันที่หน้าเลย
จะได้ดูสักที
จะได้ดูนะ
ใช่
พระเอกตั้งสี่คน
รอมานาน
แม่สี่คนค่ะ
อนันดา
แต่พระเอก
มีพระเอกสี่คนค่ะ
รอแบบรอพระเอกหมดเลยนะ
พระเอกหล่อแบบว่า
ขั้นเทพอ่ะขั้นเทพ
หล่อขั้นเทพ ขั้นเทพกำลังสอง
จริงเหรอ
โอ้ยช้าจริงๆเลยพี่ Mac เนี่ย พี่เขารอเลยเนาะไม่ได้กลับเลยนะพี่
ไม่ไหวไม่ไหว
แต่ที่จริงแล้ววันนี้ก็ช้ากันหมดนะคะเพราะว่า คุยอะไรคุยงานได้รูปคู่ไงฮะ
คุยงานเนี่ย เออไม่ค่อยมี
นี่ไงมาพี่ซัน
ไปตาม
เฮ้ย
ได้รูปคู่ตอนกับพี่
เออถ่ายรูป
Mac
เออ
ฮะ
ที่บ้านสามีหนูอยากได้รูป
อยากได้รูปคู่ MacSal
อ๋อก็ได้นะคะ
ก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้อะแต่ต้องคิดค่าบริการ
นี่ก็ให้ 38 บาทละ
แจ
โลค่ะ
ซอน
ให้กินปลาและฉลาด
โล โอ้
ให้ 38 บาท
แต่หนูไม่แต่หนูแปลกมากเลย
กุญแจน่าจะรวยเลยทีเดียวให้เก็บตังค์
แต่หนูแปลกมากเลยค่ะช่วงนี้เนี่ยทั้งแม่ทั้งพี่แฟนคลับที่ซื้อแต่ปลามาให้หนู ไม่มีสักแท็กอะไรหรือเปล่าแต่หนูก็คิด
ตั้งแต่พี่เห็นหนูโดนตีหัว
ตีหัว
อ๋อ
บ่อยๆ
พี่ก็เลย
เมื่อวานกินสปาเกตตี้ปลาอร่อยไหม
กินปลานิดนึง
ไม่มีอ่ะพี่
ปลาไงจะเอาตอนเมื่อวานนะไม่ได้กินอ่ะ วัตถุดิบฟูอ่ะสปาเกตตี้ตอนเที่ยง
โอเคสวัสดีค่ะ
ไม่เขากำลังเปิดเดอะสตาร์ดูอยู่ หนูไม่ต้องเสียใจไม่ได้ไปดู
เฮ้ยหนูอยากไปด้วยค่ะไม่ใช่อะไร
เฉยๆว่าหน้าตาจริงเหรอ
ดีแล้วค่ะสนับสนุนช่วยกันสนับสนุนคนไทยเนี่ยแหละ
นะหนูน้องใจกว้างเป็นแม่น้ำเชียว
เพราะว่าไม่ค่ะจริงเพราะว่า อย่างเกาหลีอย่างเงี้ยเราก็สนับสนุนแหละค่ะแต่ว่าไทยก็เราควรสนับสนุนกัน
ใช่ค่ะ น้องขอโทษน้องใส่แว่นตาไม่เป็นไรนะ
เป็นแล้วเมื่อกี้
โอ้โหคน